อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะ
สำหรับละครเรื่องนี้ก็มีคนขอมากันอีกแล้ว ละครเรื่องนี้นั้นก็เป็นแนวผีอีกเช่นเดียวกันเลยนะ ละครเรื่องนี้ก็คือเรื่องความรักของกระสือนะ แล้วก็ขอพระเอกชื่อทิวนางเอกชื่อใบเตยมาดูกันว่าในเรื่องจะเป็นยังไงนะในเรื่องนี้มีทั้งหมด3ตอนด้วยกันนะ
อ๋อคุณลุงคะอยู่ๆหนูก็เป็นอะไรไม่รู้ค่ะ อยู่ๆก็รู้สึกปวดคอแสบคอ
เกิดอะไรขึ้นนะใบเตยทำไมโหวกเวกเสียงดังจัง เฮ้ยนะ ใบเตยหลานเป็นอะไร
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ อยู่ๆก็รู้สึกคันคอจัง คุณลุงคะ ช่วยหนูด้วย
ใบเตยจะไปไหนนะใบเตย นี่เองได้เชื้อมาจากแม่แกเหรอ ยายใบเตยเมื่อไหร่แกจะมานะ หรือว่าแกจะโดนชาวบ้านจับได้กันหมดแล้ว
คุณลุงคะ หนูเป็นอะไรเหรอคะ
หลานคือ ใบเตยฟังลุงดีๆนะ หนูน่ะเป็นกระสือ
ไม่จริงอ่ะ หนูเป็นกระสือเหรอคะคุณลุง ไม่ หนูไม่อยากเป็น
ลุงรู้นะว่าหนูไม่ได้อยากเป็นกระสือ แล้วก็ไม่ได้คิดอยากจะเป็นด้วย แต่ว่าแม่ของหนูน่ะเคยเป็นกระสือมาก่อน มันอาจจะถ่ายทอดทางพันธุกรรม ก็เลยเป็นเหมือนแม่น่ะแต่ไม่เป็นไรนะใบเตย เดี๋ยวลุงบัวจะคอยช่วยเหลือหนูเอง ไม่ว่าหนูนั้นจะมีปัญหามากแค่ไหน ลุงก็จะช่วยเท่าที่พยายามจะทำได้
ตายละตายละวัวฉันกับหมูฉันมาตายอะไรพร้อมกันเนี่ย มันต้องมีฆาตกรคนไหนมาจัดการแน่ๆเลยเฮ้ยขอสาปเลยละกันใครที่มันทำวัวฉันกับหมูฉันขอให้ชีวิตมันไม่ยั่งยืนแล้วก็ขอให้มีแต่เคราะห์
บ่นอะไรของเธอเนี่ยอักษร
ลุงบัวดูนั่นสิมีฆาตกรหรือมีโจรอะไรก็ไม่รู้มาฆ่าวัวฉันกับหมูฉันตายพร้อมกันเมื่อคืนนี่ฉันละกลุ้มกลุ้มเพราะว่าวัวกับหมูที่ตายน่ะราคางามเลยว่าแต่ลุงลุงรู้ไหมว่าใครเป็นคนฆ่า
อย่ามาถามฉันเถอะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเสียใจด้วยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะแต่งตัวแบบนี้จะไปไหนหรอ
ฉันว่าจะไปเก็บเห็ดสักหน่อยอ่ะ
แล้วแกเก็บเห็นอะไรตอนนี้เนี่ยแกไม่ห่วงยายใบเตยหรือไงเนี่ยฮะต้องอยู่บ้านคนเดียว
น่ะนายอยู่ตัวคนเดียวได้อยู่หรอกนาและที่สำคัญนะเก็บตอนนี้แหละดีตอนตะวันตกดินจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปหาอีก
โชคดีนะลุงบัว แล้วสรุปใครมันทำวะ
หนูจะไม่ไหวแล้ว
ไม่ต้องห่วงนะใบเตยลุงน่ะได้ทำยามาให้กินแล้วลองกินซะหน่อยนะเผื่อจะหาย
ลุงหนูหายแล้วค่ะ
ใบเตยหายแล้วเหรอ
ใช่ค่ะลุงบัว หนูหายแล้วค่ะ
โธ่ใบเตยลุงละนึกว่าหนูน่ะจะเป็นกระสือไปตลอดแล้วที่ไหนได้ยังมีวิธีแก้อยู่รู้ไหมลุงน่ะรักเองที่สุดเลยนะถ้าหนูเสียไปลุงก็คงเสียใจไม่น้อยเอาละเอาละเองหายได้ก็ดีแล้วอ่ะนอนเถอะ
เป็นไงใบเตยวิชาที่พี่ติวไปเข้าใจไหมเข้าใจมามากเลยค่ะงั้นก็หวังว่าตอนไปสอบน่ะคงจะไม่ทำให้พี่แห้วนะไม่ต้องห่วงหรอกค่ะใบเตยสักอย่างทำได้อยู่แล้วพี่มีอะไรจะบอกก็คือเมืองซากุระน่ะเขามีร้านอาหารเปิดใหม่ด้วยนะเดี๋ยวพี่เลี้ยงเอาไหมล่ะเอาสิคะพี่ทิวหนูก็หิวพอดี
ร้ายนักนะนางใบเตย แกคิดนะเหรอว่าแกจะแย่งคนอย่างพี่ทิวไปจากฉันน่ะเดี๋ยวแกได้เห็นดีกันแน่ มาแล้วเหรอจ๊ะแม่นางชะนี
อุ๊ยว่าไงล่ะจ๊ะแม่นางสกอย
ทำทรงมีผู้ชายหล่อๆพาไปกินข้าวไม่รู้เหมือนกันนะว่าไปอีอ่อยผู้ชายอีท่าไหนให้ผู้ชายชอบหล่อนนะจ๊ะ
ถ้าจะหมายถึงพี่ทิวอะเหรอ อุ๊ย ฉันเพิ่งรู้นะคะเนี่ยว่ามีคนขี้ก๊อปก็แม้กระทั่งผู้ชายของฉันด้วยก็ไปซะทุกเรื่องเลยอะก็เหมือนคนคนหนึ่งเลยอะแต่ฉันไม่อยากจะพูดถึงอะ
อีนางนี่นี่แกกล้าได้ยังไงมาว่าฉันเหมือนคนขี้ก๊อปเหรอหล่อนนั่นแหละขี้ก๊อป
อุ๊ยนั่นเปล่าหรือท่อระบายน้ำคะทำไมปล่อยของเสียออกมาเต็มเลยอะ
ไม่ไหวและสงสัยเหตุผลคงทำไม่ได้มาตบกันเลยไหมล่ะ
เอาสินางเผ่าพันธุ์ก็อยากจะรู้เหมือนกันนะว่าหล่อนน่ะจะเก่งแค่ไหน โอ๊ย หนอยเปิดก่อนนั่นเหรอเปิดก่อนก็สวยสิคะ
โอ๊ย อีนี่ฉันบอกให้หยุด
แล้วเรื่องอะไรฉันจะอยู่เหรอจ๊ะหล่อนเป็นคนท้าฉันเองอะ
เออ แล้วแกจะไม่รู้ท่าไม้ตายของฉันเดี๋ยวแกเจอฉันแน่อีนางใบเตย เป็นไงล่ะจ๊ะนางใบเตยคงจะไม่รู้ท่าไม้ตายของฉันสินะ
ใครก็อยากจะไปรู้ล่ะแค่นี้ใครๆก็ทำเป็น
อุ๊ยแต่ฉันน่ะมีความลับของเธอนะซึ่งถ้าฉันตอบประกาศไปน่ะแม้กระทั่งพี่ทิวก็คงจะเกลียดแก
เรื่องอะไรเหรอคะ
ก็แกไปกระสือไงล่ะ
ไม่ทราบว่าคุณพี่ไปดูหนังเรื่องอะไรมาเหรอคะถึงเบียวว่าฉันเป็นกระสือน่ะอย่ามาเบียวให้มากนะคะ
ก็ไม่ได้เบียวอะค่ะก็คุณเป็นกระสือก็บอกมาเถอะจ้า
ไม่อยากพูดและพูดไปก็รำคาญนางสกอยปากท่อระบายน้ำ
นางนี่แกทำให้ฉันเสียโฉมนะ
ไม่ต้องมาบอกฉันจ้านั่นหน้าหล่อนไม่ใช่หน้าฉันไปดีกว่าฉันไม่อยากจะคุยกับคนคนนี้
เออนางกระสือสตรอเบอรี่นี่เดี๋ยวฉันจะถ่ายให้ดูคอยดูนะลงข่าวหน้าหนึ่งแน่ คืนนี้แหละจะกลายเป็นข่าวหน้าหนึ่งอย่างเป็นทางการ รีบๆออกมานะจ๊ะนางใบเตยคนอื่นเขาจะได้ตาสว่างเขาจะได้รู้กันว่าหล่อนเป็นกระสือเตรียมเปิดโทรศัพท์เปิดกล้องเลยดีกว่าเพื่อมีแสงแวบๆวับผ่านมาจะได้แชะทัน นี่ก็ผ่านมาจะชั่วโมงแล้วทำไมถึงยังไม่มาสักทีเนี่ยเดี๋ยวนางก็มาเองแหละ อะไรเนี่ย แม่ดันมาป่วยอะไรตอนนี้เนี่ย
เนาะปะรีบไปกันเถอะ
หยุดก่อนหยุดก่อนเบน ฉันเจอผู้หญิงคนนี้กำลังนอนหลับอยู่ สงสารจังเลยเนาะสงสัยอาจจะโดนพ่อแม่ไล่ออกจากบ้าน แล้วก็ไม่มีที่อยู่อาศัยจนต้องมานั่งเป็นขอทานแบบนี้ ถือว่าทำบุญทำทานกันเนาะแต่ว่าวันนี้ป้าไม่ได้เอาเงินมาเอาไปก่อนนะ1 บาท
โถโถโถสงสัยเจ้าตัวน่ะคงไปยืนดูฉันถอดหัวละมั้งเฮ้ยถ้าจะโง่ขนาดนั้นนะก็คงไม่แปลกหรอกเนาะทำไมผู้ชายถึงไม่มีใครชอบมันจะรอก็รอไปเถอะนะแต่ฉันคงไม่ถอดหัวให้ใครดูหรอกนะต้องขอบคุณยาขวดนี้ที่ทำให้ฉันน่ะยังมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ เป็นยังไงบ้างสำหรับละครเรื่องนี้นะติดตามอีก2ตอนได้เลยเพราะว่าเรื่องนี้นั้นมีทั้งหมด3ตอนด้วยกันนะอาจจะเป็นมินิซีรีส์นะช่วงนี้ก็เข้าสู่การปิดเทอมแล้วเพราะฉะนั้นก็มีเวลาลงคลิปมากขึ้นนะติดตามคลิปต่อๆไปได้เลยสำหรับวันนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย